วันนี้ก็มาฝึกซ้อมเพลง โปรดของผมอีกเพลงหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นเพลงโปรดของใครหลายๆท่านแล้วก็เป็นเพลงโปรดของเขาคนนี้ด้วยครับคุณนิดานะ เห็นเขาเล่นไว้ เมื่อเช้ามั้ง หรือเปล่า นะครับก็เป็น intro เพลงสั้นๆนะครับ ก็ลองฟังกันดู ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับไม่ได้มาเล่นอวดนะครับแค่มาเล่นให้ดู และผมก็อยากเล่นถ่ายคลิปแล้วก็อยากโพสแค่นั้นเองครับไม่ได้อวดว่าเก่ง นะครับกว่าจะมาได้ถึงวันนี้ ก็สาหัสครับ ลองฟังดูนะครับแล้วลองฝึกตามดูครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ intro ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นเลยคอร์ด C เจ็บที่ต้องพูดมันออกไป กว่าความรักเรามันจบแล้ว ไม่อยากให้เธอต้องผิดหวัง จบลงแยกทางนับจากนี้ ประมาณนี้เปล่าร้องก็ไม่ถูกเลย ก็จับคอร์ด อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆคอร์ด C ป่ะเออ C แล้วมั้ง นะฮะ นิ้วนี้ทาบไปที่ช่องที่สามนะครับของผมนี่ capo ครับตั้งสายตั้งสายต่ำกว่าครึ่งเสียงเลยต้องคัด capo เพื่อให้เป็นเสียงมาตรฐานอันนี้คือเสียงมาตรฐานท่านก็เล่นตามช่องปกติเลย ที่ช่องสามนับอย่าไปดูที่ dot นะอย่าไปดูที่ dot mark inlay อย่าไปดู นะนับมาสามนะครับ แล้วก็จับ เนี่ยเหมือนมัน C หรืออะไรผมก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ก็ทาบห้าสายนะครับ ห้าสายกดห้าสายประมาณใช้ข้างนิ้วข้างนิ้วด้านนี้ ข้างนิ้วข้างนิ้วตรงส่วนนี้กดสายครับมันแล้วกดให้ชิด fret นะครับไม่ไม่ใช่ใช้ทาบตรงๆนะฮะถ้าทาบตรงๆมันบางทีมันจะบอดได้เพราะมันมีร่องนิ้วใช่ไหมครับร่องข้อระหว่างนิ้วเนี่ย นะผมก็ดูมาเขาก็บอกให้จับอย่างนี้พยายามเอียงอ่ะเอียงมันจะฝืนธรรมชาติหน่อยนะฮะผมไม่ได้จับงี้นะ จับงี้ครับเนี่ย ใช้ด้านข้างเนี่ยเขาบอกว่ามันจะดีกว่ามันก็แข็งกว่าก็จริงนะฮะก็ก็จะขับ จับได้แต่ไม่ต้องเกรงนะฮะแต่สายต้องมาตรฐานนะครับกีตาร์ต้องได้มาตรฐานไม่ใช่ว่าต้องกีตาร์แพงนะครับแค่ตั้งสายตั้ง intonation ตั้ง touching ให้ได้มาตรฐานก็จะเล่นง่าย แล้วก็นิ้วนางแล้วกันนะใช่ไหมฮะ ไม่นางสิ โป้งชี้กลางเออกลางนิ้วกลางจับที่ สาย อ้าวลืมงง นิ้วกลางจับที่สายสาม นะครับสายสามช่องที่สี่ นิ้วนางจับที่สายสี่ ช่องที่หก และนิ้วก้อยจับที่สาย สามช่องที่ หกโอ้ คอร์ดก็พูดไม่ถูกแล้วยังจะมา เสลอมาแนะนำคนอื่นเขาอีก ขออภัยครับไม่ใช่ครูนะก็เป็นคนเล่นกีตาร์บ้านๆคนหนึ่งครับ แล้วก็ดีดสายเนี่ย ห้าสี่สามไล่ๆลงไปนะครับแล้วก็มีการ hammer on ยกอะไรเนี่ย pull off อะไรพูดไม่ถูกอีกเหมือนกัน ผมลองเล่นช้าๆนะครับ ไปไล่เสียงมาดูกันนะครับไม่ได้เหมาะสำหรับ มือใหม่นะคลิปนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับมือใหม่ สำหรับผู้ที่ผมอยากผมไม่อยากสอนเป็นทั้งหมดเลยจริงๆผมผมสามารถพูดได้แต่คลิปมันจะยาวหนึ่งและสองคือผมอยากให้ท่าน ฝึกจินตนาการฝึกจดจำเสียงแล้วก็ฝึกที่จะแกะเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเนาะอาการที่เขาสอนเราทั้งหมดเลยใครสอนทั้งหมดนั่นดีผมก็ชอบนะผมตัวผมเองก็ชอบแต่ผมจำได้นะและพวกเราที่เล่นกีตาร์มานานจะจำกันได้ว่าการที่เราต้องฝึกแกะเองด้วยเนี่ยมันมาช่วยให้เราพัฒนาขึ้นได้ดีเลยนะครับมันมาช่วยสร้างทักษะที่ดีได้นะเพราะฉะนั้นท่าน ย้อนย้อนหลังไม่ทันย้อนหลังแล้วก็ฝึกเล่นตามอ่ะผมเล่นช้าๆนะครับ นะตรงนี้ก็ผมห้านะครับไม่ผมไม่ต้องบอกแล้วเนาะจำไม่ได้ก็ย้อนไปดู นะครับนิ้วก้อยนิ้วก้อยกับนิ้วกลางมันจะจับ ในสายเดียวกันนะครับในสายเดียวกันแต่คนละช่องเท่านั้นเองแล้วมันก็มีการยกเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ pull on pull off hammer on พูดไม่ถูกไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้จริงๆ hammer on พอรู้ hammer on ก็คือการเคาะ เคาะนะครับแต่มันมียกออกมันมีตบมีสไลด์โอ้โหไปหมดไม่รู้ไม่รู้นะเดี๋ยวคลิปจะยาวครับนะช้าๆนะ อ่ะผมเล่นผิดแต่มันมันต้องขาดไปท่อนหนึ่งเอาใหม่นะ นี่ก็คือสายหนึ่งสอง แล้วก็เปลี่ยนอันนี้คอร์ด F หรือเปล่าผมไม่รู้ เปลี่ยนนะยกนิ้วนางมาไว้ที่สายสาม นะครับช่องที่หกแล้วก็ยกนิ้วก้อยมาไว้ตรงนี้จะยากหน่อย นิ้วก้อยมาไว้ที่ ช่องที่เจ็ด นะครับก็ลองดูแล้วกันตามนี้นะครับไม่ดูก็ดูไม่ออกก็ดูใกล้ๆแล้วกันนะขยายเอาเอง capture ภาพหน้าจอลองดูนะครับ แล้วก็มาเล่นสายสี่เริ่มที่สายสี่นะเริ่มเบสที่สายสี่ก่อนคอร์ดคอร์ดน่าจะเป็น F นะหรือเปล่า ตรงนี้จะยากหน่อยมีการเขาเรียกสไลด์นิ้วก้อย นะครับ นะเดี๋ยวสไลด์นะผมผมผมหยุดไปได้เล่นครบห้องนะผมผมก็หยุดให้ดู รออีกทีนะครับ สายบอดเอามาเอามาเอามา อีกครั้งนะครับขอคอร์ดนี้นะครับ อีกครั้งครับ จับนานบอด <laughs> มันก็เมื่อยมือเป็นเหมือนกันนะเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่คอร์ดนี้นะครับคอร์ด F หรือเปล่า บอดบอดบอดตัวที เอางง อืม สายกลางนะครับ เล่นรวมกัน ผิด <laughs> ไม่ได้เล่นนานลืมขอประทานอภัยเนี่ยอย่าว่ากัน แล้วก็เปลี่ยน ลองไปฝึกดูครับ